ละครสั้น FC เรื่อง เด็กม.ปลาย มิ้นลูกมิ้นมิ้นลูกมิ้นพ่อกับแม่เอง โอ๊ยพ่อกับแม่มาแล้วลงไปหาพ่อกับแม่ดีกว่า โอ๊ย ว่าไงคะพ่อกับแม่ อ้าวพ่อกับแม่จริงด้วย เข้าไปในบ้านก่อนเถอะค่ะพ่อกับแม่อย่าคุยตรงนี้เลย ไปกันค่ะพ่อกับแม่เข้าบ้านกัน นั่งก่อนนะคะมีอะไรบอกหนูมาได้เลยค่ะ พอดีแม่ไม่มีเงินแล้วลูก แล้วบ้านหลังนี้ก็จะถูกยึดไปด้วย ถ้าไม่มีเงิน1 ล้านมา จ่าย ค่า ค่าที่แม่เล่นไพ่ไปอะ แม่ก็คงตายแน่ๆเลยอะ โหคุณพ่อคุณแม่ พ่อกับแม่นึกออกตั้งนานแล้วนะลูก นึกว่าอะไรหรอคะพ่อ ว่าลูกก็ต้องหาแฟนที่รวยๆนะลูก พ่อคะ พ่อคะ ลูกเรียนจบแล้วนะจะมาพ่อคะพ่อคะอยู่ได้ไง อะไรคะคุณพ่อหนูไม่เข้าใจ ลูกเรียนจบแล้วนะมีแฟนได้แล้วสิ อย่าอยู่ตัวคนเดียวแบบนี้ หนูก็เห่านะคะคุณพ่อ แต่ว่าให้หนูทำไงได้อะ หนูไม่เคยมีแฟนไม่ถนัดหรอกค่ะ พ่อเชื่อนะว่าลูกต้องถนัดอยู่แล้ว พ่อคะพ่อคะรู้ล่ะ พ่อคะว่าหนูนะ ก็ได้ค่ะ1 ชั่วโมงผ่านไปที่ไปหาแฟนแต่แม่คะเดี๋ยวหนูไปหาแฟนเองนะคะโอเคลูกหาแฟนมารวยๆนะจ๊ะ ค่ะ พ่อกับแม่คะหนูได้แฟนแล้วค่ะ หนูเข้าไปนะคะ สวัสดีครับพ่อกับแม่สวัสดีครับพ่อกับแม่ นี่ค่ะพ่อกับแม่แฟนหนูคนนี้เหรอจ๊ะลูกค่ะแม่ หน้าตาดูหล่อดีนะลูก หล่อเหมือนเทพบุตรเลย พ่อภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะที่ลูกได้ชอบผู้ชายคนนี้ แล้วจะทำไมเหรอคะชอบผู้ชายคนนี้แล้วเป็นยังไง อ๋อเปล่าอะลูก หนูว่ามีแฟนหรือยังจ๊ะ ผมหรอครับ ยังไม่มีแฟนครับ มีคุณมิ้นนี่แหละครับที่มีแฟนอยู่กับผม แล้วแม่กับพ่อของ คุณเตอร์ล่ะ ผมชื่อเตอร์ครับ พ่อแม่กับพ่อผมเสียชีวิตแล้วครับ ผมก็เลย ผมมีเงินนั่นแหละครับ มีเงินหลายล้านมาก หลายล้าน หลายล้าน หลายล้านมากเลยค่ะ แล้วผมอยากมีแฟนได้อยู่ตั้งนาน ผมก็ไม่มีสักที ตอนนี้แหละครับที่ผมมีแล้ว คุณพ่อคุณแม่อยากได้เงินใช่ไหมครับ ผมให้ได้นะครับ รู้ได้ไงจ๊ะลูก ก็รู้นะสิครับ คุณคะเดี๋ยวฉันไปนั่ง กินข้าวก่อนนะคะ สิครับ คุณพ่ออยากคุณแม่อยากได้เงินใช่ไหมครับไปทำอะไรเหรอครับผมถามหน่อย พ่อกับแม่ไม่มีเงินแล้วจ้ะลูก เพราะว่าเขาก็จะยึดบ้านหลังนี้ไปด้วย โหต้องแถมต้องยึดด้วยเหรอครับงั้นเดี๋ยวผมให้ไปกี่พันครับ 1,000นะจ๊ะโหไม่มีปัญหาครับ กี่ล้านกี่พันก็ กี่แสนก็ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาเลยเหรอ แค่แม่กับพ่อหาได้ พัน หาได้100เดียว ก็หาไม่ได้หรอก 1,000เพิ่มขึ้นไปอีก เป็นลมเลย ผมให้นะครับ ยังจะที่ให้ นี่ครับ เอาไหมครับ ขอบใจมากนะจ๊ะ เอาจ้ะ นี่ครับ ในกระเป๋าผมยังมีอีกเยอะเลย ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรครับ พ่อแม่คะพอใจหรือยังคะที่ได้เงิน พอใจแล้วเหรอลูก คุณมีอะไรหรอคะ ทำไมคุณมีรถจักรยานเด็กด้วยอะ หรือว่ารถจักรยาน ของคุณเมื่อตอนเด็ก ไม่ใช่หรอกค่ะดิฉันมีน้องคนเล็กสุดด้วย คนเล็กเป็นคนกลางด้วยค่ะ ผมขอขึ้นไปดูได้ไหมครับ ได้ค่ะ คุณเป็นภรรยาของเป็นสามีของฉันแล้ว คุณจะเดินไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ คุณเป็นสามีของฉันแล้ว คุณก็ต้องไปไหนได้ หนู เอ๊ะ พี่เป็นใครเนี่ยมาเรียกหนูได้ไง อ๋อ พี่เป็นสามีใหม่ของพี่ของน้องอะ จริงเหรอคะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ มาเล่นกับหนูหน่อย พี่ชื่อเตอร์อะ หนูอยากไปเล่นจักรยานจัง โอเค ไปเล่นกัน หนูอยากเล่นกับพี่ผู้หญิงอ่ะ โอเค ไปได้ ให้กับพี่ผู้หญิงเหรอ ค่ะ งั้นเดี๋ยว ตามพี่มาสิ ได้ค่ะ ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปชุบ ไปตามพี่ อ้าว พี่ผู้ชายหายไปแล้ว ไปเร็วจังเลยเนี่ย โอ้ย ตกบันได โอ้ยน้องระวังหน่อยสิ เดี๋ยวก็ตกบันไดหรอก ค่ะพี่มิ้น มีอะไรกินบ้างเนี่ย เอ๊ะ มันในส้วมนี่ไงเนี่ย ไม่มีอะไรกินเลย พี่มิ้นไปเล่นจักรยานเป็นเพื่อนหนูหน่อยสิ ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวพี่กินข้าวให้เสร็จก่อนนะ ได้ค่ะพี่มิ้น พี่เตอร์คะแต่พี่มิ้นบอกว่าพี่มิ้นจะไปเล่นด้วยแต่พี่มิ้นต้องกินข้าวให้เสร็จก่อน ทานข้าวให้เสร็จก่อน อ๋อจ้ะ ไป อมยิ้ม พี่กินข้าวเสร็จแล้วไปเล่นจักรยานกัน โอเคค่ะ พี่มิ้น ไป ไปเลยค่ะ มาเร็วตามพี่มา แม่ค่ะพ่อค่ะหนูไปเล่นจักรยานกับน้องอมยิ้มก่อนนะคะ ได้สิจ๊ะ ไปน้องไปเล่นกัน เราต้องเล่นด้านนอกนะจ๊ะ เอ้ยไม่ใช่ด้านในนะ เพราะเดี๋ยวพ่อกับแม่จะด่า ไปเล่นด้านนอกที่ถนนนะ จะถูกรถชน ค่ะพี่มิ้น เล่นตั้งข้างใต้นี้แหละ ที่กว้างเหมือนกันนะคะเนี่ย มาเร็ว น้องระวังรถระวังรถละกัน น้องรีบๆข้ามมาเดี๋ยวจะถูกรถคันนั้นชนเอานะ สนุก เอ๊ะ น้องอย่าไป ตามมา ตามพี่มา อย่าไปว่าเขานะ อย่ากลัวไปเถอะน้อง ต้องกลัวนะ ค่ะ ไป พี่คะหนูเมื่อยแล้วอ่ะ หยุดเล่นก่อนได้ไหมคะ ไม่อยากเล่นแล้วเมื่อยมากเลย โอเคได้ ถ้าเมื่อยก็หยุดเล่นก่อนนะ ค่ะ ไป เข้าบ้านกัน พ่อคุณแม่จะกลัวอะไรไปคะ น้องขึ้นไปเล่นบนบ้านก่อนไป เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง ค่ะ พี่หนูนอนแล้วนะ โอเค จะนอนก็นอนไปเลย โอเค นี่นะคะนอนบนเตียงพี่นะ โอเค นอนไหนก็นอนไปเลย นอนละ ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง เด็กม.ปลายนะคะ ถ้าอยากทำคลิปอะไรอีกคอมเมนต์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe และกดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ